สมมติว่าเรา เป็นหนี้สัก200,000
ครับ
ปลูกกล้วยประมาณสัก3 ไร่
ปีหนึ่งเห็นผลเลย
8 เดือน
โอ้ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี อยู่ที่หมู่ 8 บ้านทุ่งโตยะตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับ ใครจะเชื่อบ้างนะครับว่าที่นี่เป็นแหล่งปลูกกล้วย หอมทองนะครับซึ่งเป็นกล้วยนะครับที่กำลังได้รับความนิยมจากต่างชาตินะครับโดยเฉพาะญี่ปุ่นสิงคโปร์และอินเดีย วันนี้เราได้ ตะลุยมาถึงที่นี่นะครับเพื่อที่จะมาดูสวนกล้วย ของผู้ใหญ่ทวีเสนแก้วนะครับซึ่งเป็นผู้ที่บุกเบิกการปลูกกล้วยที่นี่นะครับและกล้วยที่นี่ก็เป็นกล้วยที่มีคุณภาพวัดได้จากความต้องการนะครับจากพ่อค้าแม่ค้าที่มีการเข้ามาซื้อที่นี่มีการนำไปขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็ ร้านใหญ่ๆอีกหลายร้านนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าที่ไปที่มาของสวนกล้วยที่นี่เป็นอย่างไรคุณภาพของกล้วยที่นี่เป็นอย่างไรเป็นที่ต้องการของต่างชาติหรือว่าของผู้บริโภคชาวไทยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเราจะมาดูในเรื่องนี้กันวันนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่ทวีเสนแก้วนะครับผู้ใหญ่หมู่ 8นะครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
ครับแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับท่านประธานและรองประธาน และฝ่ายประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับชมรมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับ ก็คงจะเรียนถามท่านผู้ใหญ่ก่อนนะครับว่าที่ไปที่มาของการปลูกกล้วยหอมทองที่นี่เนี่ยเป็นยังไงครับ
ที่นี่นะครับบ้านทุ่งตัวยะเนี่ยเป็น ที่ที่ผมเข้ามาปลูกเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของโควิด
ครับ
ตอนที่เริ่มโควิด
ครับ
ได้งบประมาณจากรัฐบาลส่วนหนึ่งนะครับใน15,000 บาท 15,000 บาทตอนนั้นแล้วก็ มาเริ่มปลูก ก็เรียนรู้ไปนะครับ
ครับ
ขั้นหลายปีมาประมาณสัก 4-5 ปี ก็เริ่มทยอยทีละแปลงละแปลงตอนนี้ก็ พัฒนามาเกือบ 20 ไร่
ครับ
นะครับที่จะลงผลผลิตนะครับ
อันนี้เฉพาะของผู้ใหญ่อย่างเดียวหรือว่าของเครือข่ายด้วย
เฉพาะของผมอย่างเดียว
ครับ10 กว่าไร่
ครับ
ครับจากจุดเริ่มต้นนี้ปลูกเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
จาก 300 หน่อ300 ต้น
โอ้นะครับ เหตุผลที่เราต้องขยายมากขึ้นเนี่ยเพราะอะไรครับ ตลาดดีใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของตลาดเป็นสิ่งสำคัญที่ปลูกนะครับแต่ส่วนที่สำคัญกว่าตลาดก็คือรายได้
ครับ อ๋อ
นะครับรายได้ที่เรามาปลูกแล้วเราสามารถที่จะมองเห็นว่าการขายกล้วยนะครับเราสามารถจะเลี้ยงครอบครัว
ครับ
เลี้ยงตัวเองปลดหนี้ได้บางส่วน
ครับ ครับโอ้ครับ
นะครับ ทำให้ มองเห็นอนาคตว่า ถ้าเรายังทำต่อ เราสามารถที่จะ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับและก็ความมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวด้วยครับ
ครับ ครับเรียกว่าตลาดไปได้เราเข้ามาที่นี่นะครับเราที่นี่โดยส่วนใหญ่จะปลูกยางแล้วก็ปาล์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับจากจุดตรงนี้ ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยตอนนี้ปาล์มกับยางนี่ก็ตกหนักใช่ไหมฮะดูแนวโน้มของกล้วยนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับชาวบ้านได้ไหมครับ
จริงๆแล้วพืชละ 2-3 ชนิดเนี่ยมันจะมีส่วนที่ดีข้อดีข้อเสียอาจจะต่างกันนะครับ
ครับ
ส่วนยางอาจจะมีรายได้ที่มั่นคงได้ทุกๆทั้งปี
ครับ
นะครับ ปาล์มก็เหมือนกัน15 วันได้ครั้งหนึ่งแต่ในเรื่องของกล้วยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของรอบการทำกล้วยเนี่ยประมาณ8 เดือน
ครับ
นะครับเราสามารถที่จะผลิตกล้วยได้เดือน ไร่ละประมาณ100,000 กว่าบาท
ต่อไร่
ต่อไร่
โอ้แสนกว่าบาทอันนี้หักต้นทุนเนี่ย
นะครับ 100,000 กว่าบาท หักต้นทุนก็ประมาณแสน นะครับ
ต่อไร่เหรอ
ยิ่งถ้าเราปลูกยิ่งปลูกมากเนี่ย
หมายถึงว่าต่อไร่นี่ให้ผลตอบแทนประมาณ100,000 บาท
เกือบ 100,000 บาท
ที่หักต้นทุนแล้ว
ครับ
โอ้นะแล้วยางมันถึงเนี่ย
ยางมันก็ตกที่ประมาณ 20,000 ต่อไร่ต่อปี
มาเหมือนกันไหม
ใช่ครับประมาณนั้น
โอ้นะ อุ๊ประธานเห็นแล้วเป็นยังไงจะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับ
ครับ
พี่น้องประชาชนเกษตรกรสวนยาง
เป็นทางเลือกที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับผม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นครับ
ครับ ท่านรองครับ
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ทางมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ก็ตอนนี้ก็ทบฟันมาฟันซื้อกล้วยที่พัทลุงอยู่ครับผม
โอ้มามุ่งมาที่พัทลุงเลย
ครับข่าว ครับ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 
ในประเทศไทยมีปลูกกี่ที่ครับท่านผู้ใหญ่
ประเทศไทยที่ปลูกกล้วยหอมทองที่เป็นเชิง พื้นที่ที่ปริมาณเยอะๆก็มีอยู่ที่ นคร ของโคราชนะครับโคราชนครราชสีมาแล้วก็
โคราช
นครราชสีมาเพชรบุรีด้วยไหม
เพชรบุรีปทุมธานีแล้วก็ที่จังหวัดตาก
เพชรบุรี โอ
แล้วก็มาชุมพรนะครับภาคใต้ก็อาจจะมีสุราษฎร์ที่รองลงมานะครับ
้ ครับ และทำไมในช่วงหลังนี้พัทลุงจึง ถูกกล่าวถึงมากในเรื่องนี้
พัทลุงจะ มีข้อได้เปรียบก็คือในเรื่องของน้ำ
อ๋อ
นะครับ เพราะเราได้รับน้ำมาจากเทือกเขาบรรทัด
โอ้ครับ
ในลำคลองเนี่ยเราการปนเปื้อนของสารเคมีอาจจะน้อยกว่าที่อื่น
อ๋อครับครับ
นะครับ ยกตัวอย่างในเขตพื้นที่ภาคกลางเนี่ยน้ำก็จะมาภาคจากไหลมาจากภาคเหนือ
ครับ
กว่าจะถึงภาคกลางเนี่ยมันใช้เวลาเก็บใช่ครับ
ก็เก็บสารพิษมาเรียบร้อย ครับ
แต่ของเราเนี่ยเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่มาจากสวรรค์
โอ้นั่นน่ะเนี่ยจุดขายเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
นี่น้ำบริสุทธิ์จากสวรรค์เลยนะเพราะเทือกเขานี่คือสวงสวรรค์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็น้ำพัทลุงนี่ถือว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันน้อย
น้อยครับน้อยน้อย
น้อย
แทบไม่มีเลยพูดง่าย
ครับ คือการได้รับ GAP เนี่ยพัทลุงเนี่ยสามารถใช้น้ำในลำคลองได้แต่ในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยน้ำในลำคลองเราไม่สามารถที่จะขอ
ครับ
GAP ได้
โอ้อันนี้ใครชี้วัดตัวนี้ให้ครับ
กรมวิชาการเกษตรครับ
โอ้นี่น่าสนใจน่าสนใจนะ นะนี่เป็นข้อที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมาพัทลุงบอกว่าพัทลุงไม่เจริญโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่มี
ครับ
คนพัทลุงสมัยก่อนน้อยอกน้อยใจใช่ไหมโอ้เราไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมแต่ถึงตอนนี้เนี่ยเราพบว่าในที่สุดแล้วมนุษย์ก็คือต้องอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ครับ <laughs> มันจะได้อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
มนุษย์ต้องอยู่กับธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ ครับแล้วก็อันนี้ด้วยหรือเปล่าที่เป็นทำให้เป็นจุดเด่นที่ทำให้ทางชาติเขามั่นใจกล้วยหอมพัทลุง
ใช่ครับเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาจะมองในเรื่องของความปลอดภัย
อ่าครับ
ของพืชผักที่บริโภค
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับผลไม้ที่บริโภคเนี่ยต้องมีความปลอดภัย
ครับ
ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาจะมองในภาพรวมว่า แหล่งผลิตอยู่ที่ไหน
ครับ
พื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมมีไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จะเป็นส่วนประกอบในเรื่องของการเลือกซื้อของผู้บริโภคครับ
ครับครับท่าน รองนะครับอยู่บางแก้วซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่มีการปลูกกล้วยหอมทองเยอะมากรู้สึกยังไงครับที่กล้วยหอม บางแก้วได้รับความนิยมครับ
รู้สึกดีใจกับพี่น้องชาวเกษตรบางแก้วด้วยครับผม
ครับ ครับครับท่านประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วครับ
ครับ ก็อย่างน้อยก็ต้องยินดีกับท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่า ท่านเป็นคนแรกได้นำร่อง เข้ามาตรงนี้ อย่างแรกเลยก็ เขาเรียกว่า ไอ้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช่ไหมครับ
อ่าครับครับ
ช่วงนั้นที่แกเล่าแกบอกว่าช่วงโควิดอ่ะ ก็คือทำให้คนตกงานทำให้คนอะไรหลาย ๆ อย่างกระทบนะ แล้ว แกก็ มีไอเดียดีขึ้นมาว่า มาทำตรงนี้น่าจะดีก็ผล
ครับ ครับ
เป็นผลสำเร็จครับ
ผลลัพธ์ก็เห็นครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับทีนี้ถ้าพี่น้องประชาชนในบางแก้วเองหรือว่าพื้นที่อื่นๆที่ต้องการที่จะ ดูงานหรือว่าที่จะร่วมกับโครงการของท่านผู้ใหญ่เนี่ยตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ยินดีครับที่จะ ให้ความรู้
ครับ
ในเรื่องของการปลูกกล้วยนะครับเพราะว่าเราอาจจะมองว่าการปลูกกล้วยเนี่ยเป็น
ครับ
งานที่มันจะง่าย
ครับ
แต่บางสิ่งบางอย่างในตัวความง่ายของมันเนี่ยมันจะมีเทคนิค
อ๋อ
ในเรื่องของการจัดการของมันด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เกษตรกรรุ่นใหม่ที่จะหันมาปลูกกล้วยเนี่ยมันต้องศึกษาเพราะว่าการปลูกกล้วยเนี่ยมันต้องลงทุน
ครับ
ค่อนข้างจะสูงนะครับ
อ๋อสูงอยู่ใช่ไหมครับ
ไร่ต่อไร่เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าบาท
อ๋อครับครับ
นะครับ อาจจะว่าพี่น้องเกษตรกรอาจจะว่า กระทบกับต้นทุนทีนี้เพราะว่าการปลูกกล้วยเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยเรามีต้นทุนที่น้อยใช่ไหมครับเราก็พยายามที่จะให้ความรู้เขาเพื่อที่จะไม่ให้เขา
ครับ
เกิดความเสียหาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เกษตรกรที่จะมาปลูกหรือเอาหน่อจากผมไปเนี่ยผมจะอธิบายวิธีการปลูกวิธีการให้ปุ๋ยวิธีการให้น้ำ
เพราะผู้ใหญ่ก็มีหน่อจำหน่ายด้วยสำหรับผู้สนใจนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับครับทีนี้ ในเรื่องของกล้วยเนี่ยผมเคยได้ยินมาว่าคือไม่จำเป็นต้องปลูกในพื้นที่ของมันโดยตรงสามารถปลูกแซมในสวนยางก็ได้อันนี้จริงหรือเปล่าครับ
ยางเล็กปลูกได้ครับปาล์มเล็กปลูกได้ นะครับ
ครับ
เราสามารถปลูกได้ถึง 3-4 รุ่น
อ๋อ
ในส่วนปาล์ม
แล้วยางใหญ่แล้วต้นใหญ่ๆปลูกได้ไหมฮะ
ต้นใหญ่ๆอาจจะประมาณสัก5-4 ปีอาจจะต้นยางมันจะล่ม
อ๋อ
มันไม่มี
ครับ
แรงนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจะปลูกกล้วยได้ประมาณสัก
ครับ
3-4 ปีแต่มันอยู่ที่การจัดการและการดูแล
อ๋อครับ ครับ
เกษตรกรด้วยครับ
ครับครับทีนี้ในระยะการ เริ่มต้นของการปลูกจนถึงการให้ผลผลิตใช้เวลานานไหมครับ
จากเริ่มปลูกวันแรกจนถึงการ ตัดเก็บเกี่ยวนะครับก็ประมาณ8
ครับ
เดือนถึงประมาณ8 เดือนถึง9 เดือน
อ๋อครับก็ให้ผลได้เลย
ใช่ปีนึงก็8 เดือน8 เดือนได้1รุ่นแล้วหลังจากหน่อที่2เริ่มเหมือนเพลงเนี้ยไว้หน่อ2ก็อีกประมาณ4
อ๋อครับ
เดือน อีก6 เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวอีกรอบ
อ๋อครับ
ประมาณ 14 เดือน14 เดือนถึง15 เดือนก็ได้2รุ่น
ครับ
2 ปีก็ได้ประมาณ3รุ่นครับ
โอ้ครับครับปลูกง่ายไหมกล้วยว่าจริงๆง่ายกว่าปลูกยางไหม
ถามว่าปลูกง่ายก็ปลูกง่ายนะครับแล้วก็มันอยู่ที่ว่าการจัดการการดูแลการให้น้ำการให้ปุ๋ยเพราะว่าการปลูกกล้วยเนี่ยถ้าเราปลูกในเชิงธุรกิจเกษตร
ครับ ครับ
นะครับอาจจะต้องมีการให้ปุ๋ยตามระยะเวลาที่เขาต้องการนะครับ
ครับ ครับครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูนะไปดูของจริงกันดีกว่านะครับว่าที่สวนผู้ใหญ่ทวีนะครับมีการปลูกอย่างไรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะรบกวนท่าน ผู้ใหญ่นะครับช่วยนำเราไปเยี่ยมชมด้วยครับครับ
ได้ครับได้ครับครับผมครับ
ทวีนะฮะอันนี้อยู่ในขั้นไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ประมาณ1 เดือนครับ
ครับ
ระยะที่ว่าให้1
ประมาณ1เดือน
เดือนครับประมาณอีกประมาณสัก3
ครับ
อาทิตย์ก็ได้ตัดขายได้
ครับ ครับก็ ลูกใหญ่นะลูกใหญ่กล้วยหอมทองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะ
ไม่ได้ นะครับ
ตรงนี้มีประมาณกี่ไร่ครับเฉพาะตรงนี้
แปลงนี้ประมาณ6 ไร่ครับแต่ว่าเพิ่งตัดไปเหมือนตอน
6 ไร่
ศาสตร์จีน
อ๋อศาสตร์จีน
ตรุษจีนนะครับตรุษจีน แล้วก็ตอนนี้มันที่เหลือเนี่ยมันเป็นกล้วยที่ตกรุ่นมานะครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้กำลังไว้หน่อ2อยู่นะครับ
ครับหน่อสอง
หน่อ 2นะครับ
อ๋อเราสังเกตว่ากล้วยนี่มันไม่เหมือนยางนะยางคือตัดหนึ่งต้นคือตายหนึ่งต้นแต่กล้วยนี่มันจะมีหน่อมีอะไรขึ้นมานะ
ครับครับ ครับครับ
โอ
หน่อ2ตอนนี้หน่อ2เนี่ยอีกประมาณสัก4
้
เดือน
ครับ
จะออกปลีแล้วก็ประมาณกันยาน่าจะได้ผลผลิตอีกรอบนึง
ครับ ถามผู้ใหญ่นิดหนึ่งกล้วยปกติมันจะมีปลีก็เป็นที่นิยมด้วยปลีกล้วยหอมทองมันกินได้ไหม
กินได้ครับ
ขายได้ไหมฮะปกติ
เขาไม่นิยมขายแต่ว่าถ้าจะกินเนี่ยมันจะมีเทคนิคในเรื่องของการแปรรูป อย่างเช่นจะเอาไปทำน้ำพริกเนี่ยมันต้องไปต้มก่อนแล้วก็มันน็อกน้ำแข็ง
อ๋อมันไม่เหมือนกับไอ้
กล้วย
หัวปลีกล้วยทั่วไปเหรอฮะ
ใช่ครับแต่มันจะอร่อยเหมือนกัน
อ๋อเลยฮะ
ครับ
โอ้นะจริงๆมันมีคุณค่า
แต่หลายคนอาจจะว่าขมแต่จริงๆแล้วถ้าเรามีเทคนิคในเรื่องของ การทำเนี่ยการปรุงเนี่ยมันจะไม่ขมครับ
ต้องไปต้มก่อน
ต้มแล้วก็มันน็อกใช้น้ำแข็ง
โอ้นะครับ
ครับ
แล้วใบมาครับท่านผู้ใหญ่
ใบ
ใบ
ส่วนใหญ่เราจะตัดทิ้งให้เป็นปุ๋ย
มันใช้ไปห่ออะไรกล้วยอะไร
ใบเนี่ยมันจะกรอบมันจะแข็งไม่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกล้วย
เหมือนกล้วยน้ำว้า
อ๋
ทั่วไป
ครับครับ
อครับครับ
ถ้ากล้วยน้ำว้าใบมัน
จะนิ่มนิ่มครับ
ครับ
ครับแล้วพวกกาบพวกอะไรพวกนี้เราคิดว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างต้นมันเนี่ย
ในเชิงวิชาการเนี่ยเขาจะสามารถไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้นะครับแต่ว่าพวกผมเนี่ยจะ ตัดทำเป็นปุ๋ย
อ๋อเป็นปุ๋ยมากกว่านะ
ให้มันอยู่กับดินเพื่อที่จะปรับปรุงสภาพดินด้วย
ครับ อ๋อนะครับนี่สวนกล้วยนะฮะนี่สวนกล้วยเป็นสวนยางเก่าไหมครับตรงนี้
ตัวนี้เป็นสวนยางเก่าแล้วก็เป็นปาล์มครับ
อ๋อเป็นปาล์มสวนปาล์มนะเนี่ยนี่ปลูกปาล์มไปด้วย
ปลูกปาล์ม
โอ้นะครับ แล้วระบบน้ำก็ท่านผู้ใหญ่ก็จะต่อระบบน้ำอย่างนี้
ใช้ระบ บสปริงเกอร์ครับ
อ๋อสปริงเกอร์ไม่ต้องเหนื่อยนะ
ไม่ต้องเหนื่อยครับ
เปิดเลยนะ
เปิดครับ
ครับตัวนี้ใช้โซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าครับ
โอ้นี่แหละครับอ๋อนี่ที่ อยู่ระหว่างการเตรียมปลูกนะครับ อันนี้ของใครฮะนี่ของผู้ใหญ่ไหม
ใช่ครับ
ของผู้ใหญ่
กำลังเริ่มปลูกอีกแปลง
อ๋อต้องกั้นไว้อย่างนี้เพราะวัวนะ
ไม่คือเมื่อก่อนเป็นกั้นวัวไว้
อ๋อวัวเยอะ
เมื่อก่อนเป็นสวนยางเอากั้นไว้
อ๋อแล้วนี่ยังปลูกถั่วฝักยาวได้ด้วย
อันนี้ปลูกไว้กิน <laughs> ไว้กินกัน
นะโอ้นี่สุดยอดเลยนะครับอ๋อสุดยอดเลย นี่ครับก็เป็นสภาพของ สวนกล้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็จำหน่ายหน่อด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจและตอนนี้มีผู้สั่งซื้อนี่มาจากที่ไหนกันบ้างครับหน่อ
ในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดครับที่เข้ามาแต่ว่าส่วนนี้ส่วนใหญ่ผมก็
ครับ
จะไม่ค่อยประชาสัมพันธ์เพราะส่วนหนึ่งก็จะไว้ปลูกเองขยายหน่อเอง
อ๋อเพราะยังไม่พอพูดง่าย
ยังไม่พอแต่ว่าถ้ามีเกษตรกรที่มาขอแบ่งซื้อเราก็ต้องช่วยกัน
อ๋อ ครับ
ช่วยกันครับ
ครับหน่อประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่จำหน่ายอยู่หน่อละ20 บาทครับ
หน่อละ20 บาทไร่หนึ่งต้องปลูกประมาณกี่หน่อได้
ถ้าเราปลูกไม่ ปนพืชอื่นเราจะใช้ประมาณ400 หน่อ
400 หน่อต่อไร่
ต่อไร่ครับ
โอ้นะครับ
แต่ถ้าว่าเหมือนปลูกยางไปด้วยปลูกปาล์มด้วยเนี่ยก็ประมาณ200 กว่าหน่อ
200 กว่าหน่อนะครับ
ครับ
หน่อละ20 บาทนะครับ
ครับผม
ครับ ก็8 เดือนก็ได้ผล
8 เดือนได้ผล
ที่น่าสนใจคือผลตอบแทนต่อไร่มันประมาณ
นะครับ
100,000 บาท
ณวันนี้ราคาต่อกิโลเนี่ยมันตกที่ประมาณ20
ต่อรุ่นใช่ไหมต่อรุ่นหรือต่อ
บาท
ครับ
นะครับ20 บาทอ่ะถ้าเราผลิตกล้วยได้ดีอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ20 กิโลต่อเครือ
ครับ
นะครับ ตกเครือละประมาณ400
ผู้ใหญ่
ครับ
ไร่หนึ่งเราจะใช้หน่อประมาณกี่หน่อครับ
นะครับ ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ถ้าว่าเราไม่ปลูกอยากพืชอื่นเนี่ยเราใช้ 400 หน่อครับแต่ว่าปลูกปาล์มด้วยประมาณ200ประมาณ280ประมาณนี้ครับ
โอ้ แล้วเวลา เนี่ยท่านผู้ใหญ่ ตัดขายทีหนึ่งน่ะ ผลผลิตที่ว่าเราจะขายได้ออกได้เที่ยวละประมาณกี่ตันครับ
ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ย ตรุษจีนเนี่ยผมได้ประมาณเกือบ3 ตัน หมายถึงว่า
เที่ยวหนึ่งใช่ไหม
ครับอาทิตย์เดียวอาทิตย์ประมาณช่วงเพราะเราจะกำหนดว่า ราคาของพืชเนี่ย มันอยู่พีคอยู่ที่ ตรุษจีนกับศาสตร์จีนกล้วยเพราะว่าเขาจะนิยมไปไหว้
ไหว้เจ้า
ไว้แบบ
เอาไว้
เจ้า
เจ้า
เจ้าเยอะ
ครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องคำนวณว่าการปลูกเนี่ยจะปลูกอย่างไรให้ตรงกับตรุษจีนศาสตร์จีน
โอ
ครับ
้
เราก็ต้องย้อนกลับมา
อ๋อต้องวางแผนด้วย
ต้องวางแผนเนี่ยผมบอกแล้วว่าต้องมีการเทคนิคในการ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้นี่สำคัญนะ
วางแผน
แล้วในกรณีที่ว่าต้นแม่ต้นเดิมเนี่ยนะต้นเราปลูกครั้งแรกเนี่ยนะ
ครับ ครับ
พอเราตัดผลผลิตออกแล้ว
เนี่ยอย่างต้นนี้ผมเพิ่งตัดผลไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
ตัดไปแล้ว
เนี่ยจะถามว่ามันเราต้องให้ปุ๋ยอีกไหม
ทีนี้ครับ เราไว้หน่อเนี่ยเราต้องให้ปุ๋ย
อ๋อ
หน่อเนี่ยหน่อที่เหลือ3หน่อเนี่ยเราต้องขุดขายหรือว่าถ้าไม่ขายก็ตัดทิ้งไปเลย
ครับ
จะไว้เหลือหน่อเดียว
แล้วทำไมตรงนี้เราไม่ตัดออกครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้ตัดออก
อ๋อหมายถึงมันก็ไม่ได้
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ตัดออกเพิ่ง
ยังไม่ได้เอาออกนะ
อ๋อ
ไม่ไว้ร่มเวลา
ครับครับ
ไว้ร่มไว้ร่ม
ต้น
ลมน้ำ
ไว้เป็น
ไว้อ่างตรงเนี้ยไว้ตัดปลี
ลมน้ำ
อันนี้ล้างหรือเปล่าไว้ล้างกล้วยเหรอ
ไว้ล้างกล้วยครับตอน
ล้าง
อ๋อครับ
ที่ ครับ
มียางล้างยาง โอ้นะครับเนี่ยเป็น คือมันดูเหมือนง่ายแต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิคอีก
มันต้องมีวางแผนในเรื่องของการตลาดที่บอกว่า
ครับ
เราใช้ช่วงที่เขา ขาดกล้วยนะครับเพราะว่ากล้วยมันจะ
ใช่
สุดจีนกับศาสตร์จีนเขาไหว้นะครับแล้วก็มีความต้องการเยอะ
ครับ
ทีนี้เราต้องคำนวณว่า
ไม้ตรง
เราต้องปลูกให้ลงกับเวลาที่เขาต้องการ
อ๋อใช่เพราะบ้านเราส่วนใหญ่การเกษตรที่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้มีการวางแผน
ใช่ ครับ
ใช่ครับเรา
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
เห็นคนอื่นปลูกเราก็ปลูกตาม
เราปลูกกันตามเฮก็เฮกันไป
ตามตะปีตะบะ
พอล้นตลาดก็เรียบร้อยเลย
ใช่ เพราะตลาด
ครับ
ขาดทุน
<laughs> เรียก
อืม
อันนี้เราสามารถเรียกว่าต่อรองกับทางด้านพ่อค้าได้พ่อค้าแม่ค้าได้
อย่าง ใช่ครับ เพราะว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยสามารถต่อรองบอกว่ามีกล้วย1 ตัน
ครับ
ผมคุยกับพ่อค้าได้เลยผมขอ1 บาท 2 บาทเนี่ยได้เพิ่มจาก
โอ้นี่เรามักจะไม่ได้ยินว่าเกษตรกรจะต่อรองได้เพราะว่าเวลาเราเอาข้าวเปลือกไปขายเราถามว่าจะซื้อฉันเท่าไหร่
อืม
แต่เวลาเราจะซื้อข้าวสารเนี่ยบอกว่าคุณจะขายฉันเท่าไหร่
ก็สารก็ตั้งราคาหน่อย
ใช่
อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่เราไม่สามารถกำหนดได้แต่ว่ากรณีของสวนกล้วยผมได้ยินมาว่าเรากำหนดได้โอ้นี่น่าสนใจนะ
บอกว่า ถ้าจะให้ผมตัดช่วงนี้จะเอาก่อน
อืม
ผมขอเพิ่ม2 บาทได้ไหม
ได้ไหม
จากราคาปกติ
นี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นะครับ
โอ้นี่นะครับแล้วปกติท่านผู้ใหญ่ หมายถึงว่าเปิดอบรมอะไรพวกนี้ด้วยไหมฮะ
ที่จริงแล้วผมเคยเป็นวิทยากรให้กับการยางที่ไปอบรมที่ไหนหนองปดอะไรนะตรงนี้ที่
น้องกดบ้านน้องกดบ้านน้องกด
บ้านหนองปดครับเคยไปอบรมให้
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็กับเกษตรกรทั่วไปที่อำเภออะไรพวกนี้ผมเคยเป็นวิทยากรให้
อ๋อเราก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้อยู่
ครับ
ครับโอ้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวรบกวนท่านผู้ใหญ่ช่วยนำเข้าไปในดู
เส้นฝั่งนี้ครับ
ต้นกล้วยนะฮะ
ครับ
โอ้นี่นะครับแล้วก็ วิวดีด้วยนะครับแถบนี้
ฝั่งนี้ วางแผนไว้ว่าจะปลูกเดือน พฤษภา เพื่อจะลงตรุษจีนปีหน้า
ครับ โอ้ครับ
ครับ แต่ฝั่งนี้คือปลูกไปเรื่อยๆ
นี่ปลูกไปเรื่อยๆ
อันนี้ขายได้เลยได้ทั้งปี
อ๋อสังเกตว่าท่านผู้ใหญ่จะไม่ได้ปลูกทีเดียวปุ๊บเลยนะจะมีการ
ใช่ครับ
วางแผนนะวางแผนตลาด
โซนกันปลูก
ครับ
แล้วเนี่ยฮะจะมีเป็นรุ่นๆนะครับ
ครับ
กล้วยจะมีเป็นรุ่นๆเลยนะรุ่นที่สุกก็ว่ากันไป
นู่นแปลงนู้นด้วยแปลงนู้นอีกแปลง
อ๋อนู้นด้วยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ
นี่พริก
โอ้แล้วก็ยังมีการปลูกพวกนี้ด้วย มีปลูกพริกพวกอะไรมีเกษตรกรมาดูงานอะไรไหมครับ
เคยมาครับ
ครับ
เคยมา นี่ตอนนี้มันใกล้หมด
อ๋อเดี๋ยวเราตรงไหนเดินเข้าไปข้างในได้ครับ
เนี่ย ตรงนี้มันจะมีหน่อยนึง
โอ้โอ้นี่ไอไปกล้วยตรงนี้นะครับกล้วยจะเยอะเลยนะครับ
อันนี้ปลูกหลัง
โอ้นะครับสุดยอดเลยนะครับนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ว่า นะการวางแผนดีๆการใช้ประโยชน์นะของที่ดินให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับโดยการวางแผนนะครับนะก็จะออกผลลัพธ์ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับซึ่งรายได้ต่อไร่นะ ต่อ 100,000 บาทนี่นะต่อรุ่นนี่นะก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ โอ้นี่นะครับ ท่านผู้ใหญ่อันไหนที่
ครับ
ใกล้ตัดได้แล้วครับ
เนี่ยใกล้จะตัดได้
โอ้โซนนี้เรือเครือใหญ่ๆครับโซนนี้เครือใหญ่
โอ้เคยใหญ่มากเลยนะครับ
คือ
ๆเครือใหญ่เครือใหญ่
ตีปเนียนแต่เล็กเพื่อใหญ่ปนีเพ่ครับ
โอ
20 โล 10 18 19โลเพ่แต่อะไรมันตัดออกหมดแล้ว
อืมครับครับค้รับ อืม
นี่หวีหนึ่งนี่ก็
คือแกบอกว่าพื้นที่นี้เมื่อก่อนเครือใหญ่
ตัดออกหมดแล้วแต่นี่
อ๋อครับ โอ้นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับนี่นะเครือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้นี่นะ เครือนี้เนี่ยมันขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าเราขายส่ง
ประมาณ 400ครับ
400 บาท
ครับ
ๆ400 บาทต่อเครือ
โอ้
ครับ
400 บาท
นั่นแหละนั่น
<laughs> โอ้ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
แล้วได้ยินแล้วรู้สึกยังไงครับ
โอ
ครับก็รู้สึก
้ยินดีนะ
ยินดีปลื้มใจด้วยครับผมยินดีกับ
ยินดีมากเลยครับ
400 บาท
ผู้ใหญ่ด้วย ครับ
ถ้าผู้ใหญ่ถ้าตกโลเราเฉลี่ยว่าถ้ามันตกเป็นกิโลอ่ะ มันตกกิโลเท่าไหร่
ตอนนี้ที่ขายอยู่ประมาณ20โล20ครับ
โล 20 โอ้
กิโล20 บาท ก็ขายเป็นกิโล
กิโล20 บาท
ครับ
โอ้นะครับสุดยอดเลยนะครับ
หวีหนึ่ง
ประมาณ300ถึง400
อืม
ครับ
ครับ
แล้วมันที่น่าสนใจนี่กล้วยหอมเนี่ยที่คือที่อยู่ในตลาดโลกเนี่ยมันมีกล้วยหอม
ใหญ่โตเลย
ที่นิยมกันชนิดอื่นคนละอย่างกับบ้านเรา
ที่ในตลาดโลกกล้วยหอมที่หลักๆมันมี2ชนิดก็คือ กล้วยหอมทองบ้านเรากับกล้วยหอมมาเล
ครับ
หรือถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่าพวกเราบ้านเราเนี่ยก็ไม่เชล
ครับ
แต่ภาษา ของมาเลเขาเรียกคาเวนิส
อ๋อ
ที่ส่วนใหญ่ทั่วโลกเขาจะปลูกคาเวนิสกันส่วนใหญ่
อ๋อชื่อของเขานะ
ครับมันเป็นกล้วยหอมแบบไหนฮะ
ครับ แบบ คล้ายๆกันแต่ว่าไอ้นั่นจะหวีเยอะกว่า
หวีใหญ่ที่เราเห็น
เยอะกว่า
นะครับ
ในภาพ
ยาวยาว
ใช่ครับหวียาว
ในคลิปอะไรพวกนี้นะ
ยาวครับลูกยาว
ใช่ใช่แต่ว่าลูกมันจะ
แล้วรสชาติอ่ะ
รสชาติ ถ้าความนิยมเนี่ยต่างชาติเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมแบบกดไม่เชลบ้านเรา
นี่อยู่บ้านเรา
โอ้ทำไมครับทำไม
ความนุ่มความอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าอยู่กับเชลฟ์มันอยู่เย็นอยู่นานๆกว่า
อ่าใช่
อยู่ได้นานกว่าอ๋อนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางดินด้วยที่ว่าผลผลิตออกมาแบบเนี้ยเป็น
ครับครับ
อ๋อแล้วแหล่งปลูกจริงๆ
คุณค่าทางดินด้วย
ในโลกนี้นะ
ในโลกนี้
ที่ปลูกกล้วยหอม
กล้วยหอมที่
ทองได้จริงๆที่ไหนบ้าง
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรา นะครับส่วนใหญ่ก็ปลูกในประเทศไทย
อินโดยังมากว้านซื้อบ้านเราเลยแสดงบ้านเขาปลูกได้ไม่ดีหรือยังไง
บ้านเขาส่วนใหญ่ก็ปลูก คาเวนิส
เอาปลูกแบบบ้านเราไม่ได้เลยไง
ผมไม่แน่ใจว่าเขาปลูกได้ไหมแต่ว่าความนิยมต่างๆเนี่ยเขาอาจจะใช้คาเวนิสเพราะว่า คาเวนิสเนี่ยมันให้ต่อเครือมันเยอะ
ครับ
ครับ
อาจจะว่า ปริมาณมันอาจจะได้เยอะกว่าแต่ความนิยมความอร่อยเนี่ยสู้ตัวนี้ไม่ได้
โอ
ครับ
ค้รับ
ครับโอ้นี่นะครับ
ความแตกต่าง
ครับ
เรานึกไม่ถึงว่าพัทลุงจากเมื่อก่อนใครจะคิดว่าจะปลูกกล้วยแบบนี้ได้นะไม่เคยคิดนะสมัยก่อนบ้านเราก็มีแต่กล้วยสมัยก่อนก็มีกล้วยน้ำว้านี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
กล้วยน้ำว้า
กล้วยอะไรกล้วยจีนกล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยส้มข้างบ้าน
กล้วย
กล้วยส้ม
ครับ
แล้วบ้านเราเมื่อก่อนไม่คิดว่าจะปลูกกล้วย
คือจริงๆแล้ว บ้านเราเนี่ยบางทีอาจจะว่าในเชิงปริมาณเนี่ย เราไม่ค่อยมีเพราะว่าเกษตรกรมันจะนิยมปลูกน้อย
ครับ
ครับ
การปลูกยางเนี่ยมันเป็นเถ้าแก่สวนยาง
อ่าใช่
ครับ
เถ้าแก่สวนปาล์ม
ใช่
ครับ
ปลูกกล้วยเนี่ยใครบอกว่าเถ้าแก่สวนกล้วยไม่มีครับ
ไม่มีไม่เคยได้ยินนะ
ครับ ทีน
<laughs> ก็แก่แต่กำลังี้จะมีแล้ว
ความปลูกฝังตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีสวนยางกับสวนปาล์มถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าการกลับมาปลูกกล้วยเนี่ยเขาไม่นิยมไหนจะเหนื่อยมั่งอะไรมั่งต้องมาค้ำต้องมาดูแล
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมต้องให้เวลากับมัน
ใช่
แต่จริงแล้ว ความไม่ผลผลิตที่ว่าความรวดเร็วต่อรอบมันจะให้เยอะ
ให้ผลผลิตที่
นะครับจะเยอะ
เร็วกว่า
เร็วกว่า ครับ
ครับ
ครับแล้ว
สมมติว่าเรา เป็นหนี้สัก200,000
ครับ
ปลูกกล้วยประมาณสัก3 ไร่
ปีหนึ่งเห็นผลเลย
8 เดือน
โอ้นี่
ใช่ไหม
ไปเดินหมดเลย
ไอ้ที่บอกว่าดิจิตอลอะไรนี่เนี่ยมัน
อ่าใช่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 ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องนะ เนี่ยอยากให้คนมีเงินนี่ส่งเสริมปลูกกล้วยเลย
ถ้า คือถ้าเราย้อนกลับไปนะ
ครับ
ครับ
<laughs> ก็เหมือนว่าเราถูกปลูกฝังว่าต้องให้คนช่วย
ครับ
อ่าใช่
เราไม่ลุกขึ้นมา ช่วยตัวเองก่อนใ
ครับ
ให
ช่ไหม้
แต่ปลาไม่ให้เบ็ด
ใช่ครับ
โอ้นี่ได้ยินท่านผู้ใหญ่พูดอย่างนี้ทำให้ รู้สึกว่าเรามีทางออกมากขึ้นนะ ครับ
ที่จริงแล้วทุกคนเนี่ยปลูกกล้วยได้ถูกไหม
ครับ
ครับ
ปลูกกล้วยได้มีทุนตะก้อนไม่ต้องมากเพราะว่าเราต้องเริ่มจาก เล็กๆก่อน
คือเช่าก็ยังได้เลยใช่ไหมเช่าที่ยังได้เลยนะใช่ไหม
ถูกไหม ไม่ต้องเช่า
ครับ
บอกว่าผมขอปลูกกล้วยสวนคุณเนี่ยผมรดน้ำสวนคุณด้วยปลูกเรียนเนี่ยปลูกก็ปลูกทุเรียนเราปลูกกล้วยเรารดน้ำทุเรียนให้เขาไปด้วย
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
มันก็อยู่กันได้ทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะครับแต่พวกเราเนี่ย ไม่ปลูกคนอื่นของ <laughs> อยากปลูกแต่เหมือนผมเนี่ยพี่ก็บอกว่าไปช่วยปลูกหน่อยตอนนี้ผมเต็มแล้ว
ครับ
<laughs> เต็มมือเพราะว่าผมปลูกไม่ทันเพราะหลายเหมือนพี่เขาบอกว่าไปช่วยปลูกในสวนเขาด้วย
ครับ
มีที่ปลูกเยอะๆถ้าตั้งใจทำ
โอ้คือสวนยางได้ประโยชน์เต็มๆเลย
ครับ สวนยางก็ได้ประโยชน์เพราะ
ได้ปุ๋ยด้วย
ในจะใส่ปุ๋ยใส่พวกมูลสัตว์พวกขี้ไก่พวกขี้วัวถูกไหมใน แล้วปรับปรุงดินไปด้วยกล้วยก็ที่ล้มมาต้นมันก็ปรับปรุงสภาพดินไปด้วย
ครับ ครับครับแล้วการบำรุงดูแลรักษาล่ะครับท่านผู้ใหญ่
การดูแลรักษาก็เริ่มตั้งแต่ การปลูกนะครับตั้งแต่การปลูกเราอาจจะ ใช้มูลสัตว์พวกขี้วัวพวกอะไรเนี่ย ลงหลุมไปด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น
ครับ
ผมสั่ง ขี้วัวมาเป็นร้อยร้อยกระสอบ
แล้วเรามีวิธีแบบไหนครับที่เราจะบังคับให้กล้วยมันออกเครือใหญ่ๆแบบเนี้ย
ก็นั่นแหละผมบอกแล้วมันมีเทคนิค <laughs> ตั้งแต่เทคนิคการให้ปุ๋ยการให้น้ำการดูแลรักษาการบำรุงใบการ ไม่ให้กล้วยเป็นเชื้อรา มันก็มีเทคนิคของมันน้องก็ต้องสอนกันเป็นชั่วโมง <laughs> ต้องเรียนกันครับ
ครับคือต้องเรียนกันก่อนปลูกนะ
ต้องเรียน
ครับ
ต้องมาศึกษาก่อน
เก้าคอร์สต้องเรียนเก้าคอร์สครับ
ครับครับ
ต้องศึกษาก่อน
ครับ
โอ้เนี่ยนะครับคือสรุปว่าการปลูกกล้วย ไม่ยากอย่างไรหรือเปล่าใช้คำนี้ได้ไหมครับ
ได้ไม่ยากครับแต่ว่า
ผลตอบแทนสูง
ผลตอบแทนก็สูงค่อนข้างจะสูง
ที่บอกว่ามีหนี้200,000เนี่ย
ปลูกกล้วย3 ไร่
ให้ปลูกกล้วย3ไร่
เพราะว่าอีกไร่หนึ่งไว้ต้นทุนถูกไหม
โอ้นะครับ นะนี่ปลูกในสวนปาล์มด้วยนะฮะนี่ดูปาล์ม
ครับครับ
ตาม
ปลูกปาล์มประกอบไปด้วย
ตาม ตาม
อันนี้อยู่ท่ามกลางสวนยางนะอยู่ท่ามกลางสวนยางโดยส่วนใหญ่ ก็ห่วงเวลาหนึ่งคน ภาคใต้โดยส่วนใหญ่นะหรือพี่น้องอีสานหลายๆจังหวัดก็ปลูกยางกันนะ
ครับ
แต่ว่าถึงจุดหนึ่งนะครับก็เป็นไปอย่างก็เรียกอุปสงค์อุปทานนะ
นี่เห็นด้วยอาจารย์
มันก็มีปัญหาในเรื่องการตลาดแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ต้องเอามีเห็ดด้วยนี่กินได้ไหม
กินได้กินได้ครับกินได้
กินได้ไหม
นี่ได้ครับ
อ๋อมันมีเห็ดพวกนี้ขึ้นด้วยนี่เห็ดอะไรครับท่านผู้ใหญ่
ถ้าจะเป็นพวกเห็ดขาว
อ๋อมีเห็ดพวกอะไรพวกนี้ สวนกล้วยนะครับ แล้วนี่นะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะครับสำหรับการปลูกกล้วยท่านใดที่ ต้องการที่จะได้องค์ความรู้เรียนรู้รวมถึงต้องการที่จะได้หน่อกล้วยนะครับก็สามารถติดต่อท่านผู้ใหญ่มาได้รบกวนขอเบอร์ท่านผู้ใหญ่ครับเผื่อว่าท่านผู้ใดที่สนใจ
ผู้ใหญ่ทวีเสนแก้วนะครับ 0862863720 Facebook ก็ผู้ใหญ่ทวีตุ้งตัวยะ นะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่านี่เป็นตัวอย่างของผู้นำนะ
ครับผม
จะเป็นผู้ใหญ่เราจะเห็นผู้ใหญ่กี่คนนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ทางด้านความคิดให้กับพี่น้องประชาชนเป็นทางเลือกทางรอดให้กับพี่น้องประชาชนได้ หนึ่งในนั้นก็คือผู้ใหญ่ทวีนะครับที่เราได้มาเห็นคือไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับว่ามีดีอย่างไรนะครับแต่ว่าเราดูจากสิ่งที่ผลงานนะว่าเป็นอย่างไรนะครับเราก็เชื่อว่านะครับ ถ้าผู้ใหญ่หรือว่าผู้นำท้องถิ่นต่างๆนะครับ ได้ทำแบบ สิ่งที่ผู้ใหญ่ทวีทำอย่างนี้นะครับ เราเชื่อว่า นะถ้าทุกหมู่บ้านนะ ทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็แปลว่าประเทศไทยเราก็จะได้หลุดพ้นจากความ ยากจนนะจากความยากจนจากความไม่มีได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็หนี้ที่มีหนี้นะก็จะสามารถปลดหนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ ที่ให้เกียรติร่วมรายการนะครับ ต้องขอบพระคุณ มากนะครับที่ให้เกียรตินะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ